กิจกรรมสำหรับเยาวชนกันบ้างที่จังหวัดเชียงรายครับได้จัดกิจกรรมค่ายแกนนำ TO BE NUMBER ONE นะครับพัฒนาทักษะเยาวชนสร้างองค์ความรู้ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับและตระหนักถึงโทษภัยของยาเสพติดครับ นายกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมด้วยนายแพทย์วชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายร่วมเป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรกิจกรรมค่ายแกนนำ TO BE NUMBER ONE จังหวัดเชียงรายรุ่นที่ 10 จำนวน 100 คนจากทั้งหมด 21 โรงเรียนในจังหวัดเชียงรายภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งโครงการนี้เป็นกิจกรรมของโครงการเชียงรายเมืองมั่นคงและปลอดภัยแบบบูรณาการโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเชียงรายและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจัดขึ้นทุกปีเพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชนเชียงรายให้เก่งและดีมีความกล้าแสดงออกและเป็นผู้นำปัจจุบันจัดเป็นรุ่นที่ 10 ระหว่างวันที่ 27-29 มกราคมที่ผ่านมาครับ
คุณผู้ชมครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับประกอบไปด้วยการให้ความรู้ทางด้านวิชาการ ความรู้จากโทษและพิษยาเสพติดจากวิทยากรพิเศษเรือนจำกลางจังหวัดเชียงราย และมุมมองบวกนะครับทำให้โลกสดใส และก็การบรรยายในหัวข้อศูนย์เพื่อนใจ To be number one ในโรงเรียนครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองผ่านบทเพลงของโครงการ To be number one และฝึกปฏิบัติทักษะพิเศษ เช่นการร้องเพลง การเต้น การพูดในสถานที่ชุมชน ความรู้ด้านภาษาจีน รวมไปถึงศิลปะการป้องกันตัวครับ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มเยาวชนเป็นอย่างดีครับ
ครับกิจกรรมที่คุณธนกฤษบอกไปนะครับล้วนให้เยาวชนนั้นได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนให้เกิดประโยชน์บางคนก็ร้องเพลงเป็นก็ส่งเสริมร้องเพลงกันไปบางคนเป็นดีเจบางคนเป็นแดนเซอร์ไซซึ่งมีตั้งแต่ระดับอนุบาลเลยนะครับจนถึงระดับมัธยมครับจากนั้นก็จะต้องมาเป็นตัวแทนของจังหวัดนั้นๆมาแข่งระดับภาค
ครับ ครับ อ่า อ๋อ ครับ
แล้วก็ไประดับประเทศต่อไป
อ่า